มีเพียงแค่ใจสิเอาส่ำใด ก็มีแค่นี้ บัดสุดท้ายก็เหลือแต่ผงธุลี ที่น้องบ่มีมือเอาไปได้ ที่บอกตัว
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ไซบัวทองนะครับ อากาศร้อน มาซื้อน้ำนี่
ได้เอาเผือก เผือกละวัน
ชอบเผือกแม่นบ่ ผมคนชอบเผือก
โอเค เอาแพ้เอาเผือกกันบะ
เอานมนมสดเด้อ
ฮะ
นมสด
ไปปิดกล้องเลย
ปิดกล่องปิดกล่อง
ไปกันได้จริงนะเอาจริงๆพวกเราไปกันได้นะ
ปิดกล่อง บ่ได้บ่ได้บ่ได้ปวดหัว
แต่ละคนนี่ ปวดหัว
ผมปวดหัว
โอเค อ่าตอนนี้น้องกำลังปั่นเผือกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็สั่งนมสดไปแล้ว
เดี๋ยวผมจ่ายเองนะเดี๋ยวผม
ก็ดีแท้
ไม่ค่าซื้ออย่างนะ
ซื้ออิน
อิน
ชื่ออิน น้องอิน
แม่บ้านคนใหม่ป้ายแดง
อืมข้าวใหม่ปลามัน
ไม่ปลา
แม่บ้านไฟแดงเลย
เขาไม่เขาไม่ปลามันตีกันคู่มือ ลูกแม่ลูกเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็จะไปขายเครื่องนะ
อืม
ฮอนบอกแม่ค้าฮอนไหม
ออน
ฮอนเนาะ
อ่ะเดี๋ยว
แม่ค้านี่ใจร้ายมากเลยนะ
ตอนนี้น้องกำลังปั่นสด ปั่นนมสดให้
แม่แม่ค้านี่ใจร้ายมากนะมาสั่งคนแรกนี่ยังไม่ได้เลยนะ
เออของอาภาษาไทยเนาะ
แม่นแต่ไม่เป็นไรให้คนอื่นแล้ว
นี่ได้เผือกเลย
อ่ะ
น้องรับปั่นเผือกให้
นี่
ไม่เป็นไรให้คนอื่นก็ได้อ๋อน้องปั่นเผือกให้พี่เหรอ
โดย
เอาไม่เป็นไรเอาเอาชาชาเออไม่เอาเผือกก็ได้ไม่เป็นไร
นะโอเค ตอนนี้เหลือแค่นมสดเนาะจ้ะ น้องอิน เพิ่นกำลังสิปั่นให้เดี๋ยวเอา เอาทากินก่อน
ไหนไหนดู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 โอ้ยดูแบบ ถามว่าสดชื่นเหรอสดชื่นไหม สดชื่นใจ ป้าพี่ก็ชื่นใจเลย
แล้วเมื่อเมื่อก่อนไม่ได้ขายอันนี้บ่
โอ้ ยชนแก้วชนแก้วชนแก้ว
ขายขายยังเมื่อก่อน
มา
ขายผักอยู่ตลาด
ใจตรงกันสั่งเถื่อคือกัน
อืม อันตลาดอยู่อันไส้บัวทองนะครับ
ไม่ใช่แม่ค้าปั่นผิดนะ สั่งชาไทยก็ปั่นเผือกให้
โอ้ยเจ็บหัวเลย ตัวแห้งเจ็บหัว
ดูดดูดแรงเกินไปใช่ไหม
พึ่งเลย
เรียบร้อย
รอ เลยที่อยากมาอุดหนุน ก็จะเห็นสังกะสี ก็เราจะเอาลูกครับว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเขาไม่ปลามั่งครับ
แต่ละอย่างนะเบานายนะ
บึ้มบึ้มบั้ม บึ้มบึ้มบั้มไม่ยังได้พิษกรรมเลยมึง ตื่นขึ้นเมี่ยนเครื่องไม่อยากจะไปขายเครื่องนั่นนี่นะ นี่ครับ น้องอินครับ หนุ่มบ่าวไทยเฮาแต่ละคน โอ้นุ่นน้องได้ครับน้องขายน้ำอยู่อ่า
นี่
เลยใส่บัวทองมาครับซ้ายมือ
อ่ะดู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  จวบ เท่าไหร่เนี่ย
เป็นเท่าใดเป็นเท่าใดทั้งหมด รวมหมดเลย
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวได้น้ำเดี๋ยวจะจิ้มน้ำก่อนเด้อ
ไทยใจสปอร์ต
แต่ก็แซบอยู่แล้ว
เรียกสาวละ
ฮะ
ห้าสิบห้าพัน
ต้อง
ไล่ไล่เลยบ่สั่ง
ไปเลยเลยไปเลย
อ้าว
โอ้ยตอนนี้นะครับอยู่ตลาดเด้อ ตลาดอยู่ ไส้บัวทองเนาะ หาซื้ออย่างกินมา โอ้ปลาใหญ่
เฮ็ดหยังกันนะเว้ย
ปลาดุก
ที่เปิดเปิดเขาได้ว่า สาวพัน
สาวพัน
นะ
ได้ยัง กิน
มันมีคือกันแบบเดียวกันเลย
หืม
แบบเดียวกันเลย แต่ว่าตัวนี้มีไต เนาะนะ
โอ้
สาวพันครับ
สาวพัน
มากับเบากา
บ่าวข้าวทาเวล แล้วมีแบบ มีปลาทุกทุกห้านเลย ไปไปเบิ่งกลับไปเบิ่งห้านคุณก่อน
ไอ้บอกเจ้าเลือกเขาไอ้คอย เขาเบิด
เด้ ได้ยังแล้วบ่มี
มีสิบบ่ ครับจ่ายนะ
เนี่ยนี่สิบสุ
จ่ายนะสิบพัน
โอ้ สิบพันเนาะ หรือว่าสิบฮูดนี่มีอยู่ <laughs> โอ้มันของกิน
กำลังดังไฟหนึ่งไม้
ฮะ
กำลังดังไฟหนึ่งไม้มา
โอ้ หาเงินทอนนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปตลาดไปเนี่ย
สี่แล้ว
มาตลอดแต่บ่เคยบ่เคยเข้าเด้
มาซื้อ
เรา
มาซื้อกับน้า เอซีด้วย
เอฟซีเจ้าบอกบ้านนายนี่ ปาด
แบบเดียวกันหมดเลยแม่ แบบเดียวเบิดเลย
อืม
ฮะ
ไปหาคืน
ยังอยู่ฮักกับมาฮอด
โอ้
แม่ อาจจะมื้อเช้าอาจจะเด้อ
โดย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 
เออถ้าบ่ไปอย่าเสียใจเด้อ
เสียอยู่แล้วแม่
บ่ได้ลืมดอกบ่ได้ลืมดอกแต่บางแต่บางเทื่อมันก็หลง
ไม่ได้ไม่ได้ลืมอ่ะ ย่านมาลูกว่าบอกบ่แซ่บแล้วย่านบ่ไปไกลแม่เลย
แซ่บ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 อยู่แซ่บอยู่
ห่านเปื้ออยู่ไส
อ่าทางหลังอ่ะเด้
ข้างหลัง
เส้นหลัง อืม
เข้าไปในนี่ป่ะ
คนทางอื่นจะบ่รู้จักแต่มีแต่คนแถวนี้แล้วก็เฮาถามคนแถวนี้ปุ๊บคนแถวนี้เขาจะบอกว่าห้างนี้แหละแซ่บเขาจะว่า
อืม
เออ
ไปได้คันคือแม่แซ่บแล้วไป
ไปไปไป
อาหารตามสั่งมีทุกอย่างมีผู้สาวงามพร้อม
มีผู้สาวงามพร้อมได
เอ้
ได้ไหนได้
เอ้ย
ย เราเจอ
ผู้สาวก็งาม
สาวก็งามครับทางในก็จะเป็นหมองขายเสื้อผ้านะครับขายเสื้อผ้าขายของเอ่อ
สาวผู้ไทย
บ่เคยเข้ามาได้เนี่ย
ขายรองเท้าขายหยังอะนะ ไปเดี๋ยวไปก่อนเด้อถ้าแม่มันสิมืด
โดยโดยโดยบ่เป็นอย่างลูกโซกมาน้ำรวยขอให้ยอด
จ้ะ มันสิมืด ดอกไม้เราเลื่อนคือกันดอกไม้เราเลื่อน
ยอดวิวถ้าลูกเป้า
โอ้ยดูก่อน ไม่ซื้อยังไงล่ะ
ไปต่อเฮา
โอ้มาปิดห้าง
เอาแล้ว
เบิดแนวกิน
น้องสีนี่เพิ่นอยากขายเครื่องอยู่นี่เหรอบ่
อ่าเพิ่นเพิ่นเปิดเป็นบางมื้อเด้
บ่
แม่บางมื้อเพิ่นก็เปิดมื้อเพิ่นก็บ่เปิด
โอ้
แต่ปลาเนี่ยเขาซื้อแล้ว เขาจังไปเนาะ
ก็จะซื้ออะไรแม่นบ่
เบิดแม่นเบิดกูอย่างเลย
อืม โอ้ ควันกำลังขึ้น
ใส่ สามอันครับเพราะว่ามัน
เพื่อนบ่มาหลอดตลาดเช้าบ่
มื้อบ่ บ่มั่นใจทำไมจะสิตื่นได้บ่ เมื่อยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวที่เดินทางต่อก่อนนะแป๊บนึงนะครับ